พูดถึงเรื่องของบารมีบารมีมีอยู่สิบประการอยู่บ้านก็สรางได้คือหนึ่งรู้จักให้เป็นทานบารมีสองกายวาจาใจดีเป็นศีลบารมีสามบวชกายบวดจิตเป็นเนคขมาะบารมีสี่มันศึกษาธรรมเป็นปัญญาบารมี หลักความชั่วเพียงแต่ความดีเป็นวิริยะบารมีหกทนอารมณ์ต่างๆได้เป็นขันติบารมีเจ็ดพูดจริงทำจริงเป็นสัจจะบารมีแปดมีปณิธานใจเป็นอธิฐานบารมีเกาหลักกว้างใหญ่เป็นเมตตาบารมีและสุดท้ายสิบ รู้ปรมวางได้เป็นอุเบกขาบารมี